สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมชัยครับ
เล็กครับผม
แล้วก็สวัสดีครับน้องน้องอะไรครับ
ครับผม
ชัยรัตน์ครับ
น้องชัยรัตน์เนาะวันนี้มารับรถของเรา เราไม่ใช่เลยเรามาส่งรถให้น้องนะครับอ่า
ใช่ ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ โซนคู่ขวานะครับอ่าเรียบวารีห้าสิบห้า
อืม
นะครับผม
ใกล้ใกล้ๆเลยนะครับเป็นรถอะไรครับคุณเล็ก
ใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววีโก้นะครับผมอ่า
อืม
ตัวนี้
ตัวจี
ตัว G นะครับ
มีอะไรบ้างที่น้องเขาได้ไปคันนี้เขามีอะไรบ้างเดี๋ยวน้องจะได้ยินบ้างอ่ามีมีอะไรบ้างครับ ในรุ่นของรุ่นรุ่นนี้
ครับผม ตัวในถ้าเป็นในรุ่นของตัววีโก้ตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะคือจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับของของในรุ่นของตัววีโก้นะตัวนี้จะเป็นในรุ่นของตัว
อืม อืม
G
อ่า
อ่าครบครันในเรื่องของ multifunction ฝั่งซ้ายสามารถควบคุมในการโทรเข้าโทรออกเชื่อมต่อบลูทูธ
อืม
ตัวนี้จะมีครบเซตเลยอยู่ในตัววีโก้ตัวนี้ เป็นไงครับ
อ่า
เดี๋ยวคุณใจเราถามน้องเขา
อ่าอย่างนี้อ่าทำงานอะไรครับ อย่างนี้แบบน้องใช่ไหม
ทำงานพวกงานเชื่อมครับ เกี่ยวกับพวกหม้อน้ำพวก boiler ครับ
อ่า แล้วซื้อรถเนี่ยเราซื้อคนเดียวหรือว่าไงครับ
คนเดียวครับ
เอาคนเดียวเลยใช้เวลากี่วันครับ
ใช้เวลาหนึ่งวันครับ
ใช้เวลาหนึ่งวันในการอนุมัตินะครับ จริงหรือเปล่าครับคุณอ๋อเป็นเนี่ยอนุมัติเร็วแล้วเดี๋ยวขอฝากว่าจะซื้อรถกับคนไหนครับ
จริงครับอนุมัติเร็วครับ
กับเซลล์อะไรบอกเลยครับได้เลย
ถ้าสนใจรถจะซื้อรถสนใจติดต่อพี่ชัยได้นะครับ พี่ชัยสยามคาร์ครับ อนุมัติเร็วได้เร็วครับ
และบริการเป็นยังไงบ้าง
บริการดีครับ ประทับใจมากครับ
อืมนะครับนี่ก็คือหนึ่งคำนะครับที่น้องนะครับเป็นคนบอกนะครับ ว่าเราทำงานตั้งใจนะครับ เพื่อให้น้องได้รถที่ดี แล้วไม่คิดว่าจะได้ตัวท็อปเลยเนาะ
ครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ครับ
รู้ อ๋อคิดว่าตอนแรกคิดว่าได้ไหมตอนใจใจตอนแรก
ใจก็บอกว่าก็รอสามวันว่าจะอนุมัติว่าจะผ่านหรือเปล่าครับไม่แน่
อ๋อหนึ่งวันเลยทีนี้
หนึ่งวันเลยครับผ่าน
โอเคนะครับ นี่ก็คือหนึ่งคำนะครับที่น้องเป็นคนบอกเองนะครับ ขอขอบคุณมากครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับคันนี้นะครับ
ครับผม
ถ่ายรูปไปไหนก็โฆษณา ตอนแรกก็ว่าว่าจะไปเที่ยวแถวใกล้ๆนะครับแถวบ้านน้าอยู่แถวเพชรบุรี
อ๋อ
นี่แหละโอนโอนเข้ามาที่ของเราเข้ามาตามเลย